เรียนแม่ทัพภาคที่ 1 ที่เคารพ กองพลพัฒนาที่ 1 ขออนุญาตบรรยายสรุป ผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในห้วงเดือนพฤษภาคม 2559 เพื่อกรุณาทราบดังต่อไปนี้ กองพลพัฒนาที่ 1 โดยกรมพัฒนาที่ 1 และกรมทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ นำกำลังพลและครอบครัว ลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง กองพลพัฒนาที่ 1 ร่วมดำเนินการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปี โดยการจัดกิจกรรม 70 ปีครองราชย์ประชารัฐร่วมใจภักดิ์รักน้ำตามรอยพ่อ ซึ่งเป็นโครงการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำตามนโยบายของรัฐบาล มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิด ณ คลองบาง200 ตำบลธรรมเสน จังหวัดราชบุรี โดยมีข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 3,000 คน กองพลพัฒนาที่ 1 จัดกำลังพลและเครื่องมือช่าง เข้าทำการปรับปรุงและซ่อมแซมศาลาข้อมูลโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยา ณ สำนักงานโครงการอุทยานธรรมชาติวิทยา อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี โดยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดราชบุรี ระยะเวลาการปรับปรุงตั้งแต่ 25 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน 2559 มีความคืบหน้าของการดำเนินการคิดเป็นร้อยละ 70 หน่วยทหารช่างเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 1 ดำเนินการก่อสร้างและปรับปรุงถนนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจำนวน 7 สายทาง มีความคืบหน้าคิดเป็นร้อยละ 22.76 โดยเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา หน่วยทำการส่งมอบถนนในพื้นที่อำเภอเมือง ที่ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กับส่วนราชการเจ้าของพื้นที่ มีผู้ร่วมพิธีจำนวน 400 คนเศษ โดยประชาชนได้กล่าวขอบคุณทหารที่ช่วยสร้างถนนสายนี้ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่ประชาชนในพื้นที่ใช้ในการสัญจร
ผมในนามของครูตาริกา แล้วก็เป็นประชาชนส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนี้มีความภาคภูมิใจมากครับ ที่ หน่วยงาน ทางรัฐ ได้มีการร่วมมือกับประชาชน แล้วก็ได้อำนวยความสะดวก ให้กับประชาชนครับ
โดยมีประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์จำนวน 2,300 คนเศษ ในห้วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา กองพลพัฒนาที่ 1 ดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้จำนวน 21 หลัง ซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ประสบวาตภัยจำนวน 21 หลัง และซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัวของพลทหารที่มีฐานะยากจนจำนวน 1 หลัง ตามที่ประชาชนในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลน้ำพุ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ร้องเรียนว่าน้ำจากแหล่งน้ำบาดาลมีสารพิษปนเปื้อนนั้น กองพลพัฒนาที่ 1 จึงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจวิเคราะห์น้ำจากบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ว่าน้ำมีความปลอดภัย สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้ โดยผลการตรวจสอบน้ำจากบ่อที่หน่วยดำเนินการขุดนั้น สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้ กองพลพัฒนาที่ 1 เตรียมความพร้อมเพื่อเข้าร่วมการฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแบบบูรณาการ ในกรณีไฟไหม้อาคารสูง โดยทำการซ่อมแซมเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัยให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ปัจจุบันเครื่องมืออยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้ 100% ตามที่กองทัพบกได้มอบหมายให้กองทัพภาคที่ 1 โดยกองพลพัฒนาที่ 1 จัดกำลังพลและเครื่องมือทางการช่าง เข้าดำเนินงานโครงการรื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้าง ในพื้นที่โรงงานยาสูบ ปัจจุบันดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว กองพลพัฒนาที่ 1 มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรกำลังพล ระดับประถมศึกษาจำนวน 203 คน ระดับมัธยมศึกษาจำนวน 253 คน และระดับอุดมศึกษาจำนวน 125 คน รวมทั้งสิ้น 608 คน ชมรมแม่บ้านทหารบกกองพลพัฒนาที่ 1 เข้าเยี่ยมเยียนบุตรที่มีความต้องการพิเศษ คู่สมรสที่ทุพพลภาพ และบุพการีของกำลังพลที่เจ็บป่วย พร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือและเครื่องอุปโภคบริโภค กองพลพัฒนาที่ 1 ขอจบการบรรยายสรุปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ